ครับเพื่อนๆก็มาพบกับครูต้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่องครูต้อยสอนออนไลน์นะครับบังเอิญว่ามีเพื่อนของเราสอบถามมาค่อนข้างเยอะเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของ iPad ค้างนะครับ iPad รวน iPad มีปัญหาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอาเครื่องเข้าสู่ศูนย์บริการนะครับก็ลองมาแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของ iPad รวน iPad ค้าง บางทีกดไม่ไปอย่างนี้นะครับหรือ iPad มีปัญหาอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาแก้ปัญหาเบื้องต้นตามที่ครูต้อยแนะนำดูนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีบางครั้งอาจจะสามารถช่วยเราแก้ปัญหาได้นะครับแทนที่เราจะเอา iPad เข้าสู่บริการซึ่งการเดินทางระยะเวลามันก็อาจจะเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเบื้องต้นพื้นฐานจึงถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ วันนี้ที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆแก้ปัญหาเนี่ยจะมาบอก 2 วิธีนะครับก็ลองทำตามดู แต่ถ้าเกิดว่า 2 วิธีนี้ที่ครูต้อยจะแนะนำปรากฏว่ามันไม่ได้ผลนะครับ เพื่อนก็คงจะต้องเอาเครื่องของ iPad ของเราตรงนี้นะครับก็เข้าสู่ศูนย์บริการนะครับ วิธีที่1นะครับก็มาที่ปุ่ม Assistive Touch เนี่ยก็คือปุ่มเนี้ยนะครับปุ่มเนี้ยเนี่ยนะปุ่มดำๆตรงเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าปุ่ม Home นะครับลองไป restart เครื่องดูก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า restart แล้วมันหายนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่า restart เครื่องของเราที่ค้างที่ hang แล้วมันยังมีปัญหาอยู่นะครับก็ไปวิธีที่ 2 ดูนะครับ เริ่มแรกให้เพื่อนกดเข้าไปที่ปุ่มนี้นะฮะปุ่ม Assistive Touch ตรงนี้นะครับ หลังจากกดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับให้เพื่อนๆมาที่คำว่าอุปกรณ์เนี่ยตรงนี้นะฮะมาที่อุปกรณ์นะครับเนี่ยตัวอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ ก็ครูต้อยอาจจะไปช้าๆหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนตามทันนะครับ หลังจากมาที่อุปกรณ์เสร็จปั๊บเรียบร้อยแล้วมาคำว่าอื่นๆนี่ตรงนี้นะฮะอื่นๆตรงนี้นะครับนะอื่นๆคลิกเข้าไปเลยครับนะโอเค หลังจากคลิกเข้ามาเสร็จปั๊บเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีนะฮะเมนูตัวนี้นะครับตัวคำว่าเริ่มต้นใหม่นะครับเพื่อนคลิกเข้าไปเลยนะครับ หลังจากคลิกเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับเพื่อนก็นี่นะฮะ ก็สามารถคลิกคำว่าเริ่มต้นทำงานเครื่องใหม่นะครับเครื่องก็จะมีการบูตตัวเองนะครับแล้วก็รีเซ็ตใหม่นะครับก็คือเป็นเบื้องต้นพื้นฐานนะครับเขาเรียกว่า restart เครื่องเหมือนกับโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆที่เรามีการ restart เครื่องนั่นเองนะครับก็เพื่อนก็ลองทำดู หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าวิธีนี้มันไม่ได้ผลหรือมันไม่หายนะครับวิธีที่2ก็อาจจะเป็นวิธีที่แรงขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคเราลองมาดูวิธีที่2ดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวิธีนี้นะฮะปรากฏว่า มันหายนะครับก็โอเคก็แสดงว่า iPad ของเพื่อนๆเนี่ยใช้งานได้ตามปกตินะครับ ส่วนวิธีที่2เนี่ยนะครับนะฮะก็ให้มาที่ตั้งค่านะครับตั้งค่าตรงนี้นะครับตั้งค่าตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะครับ ตั้งค่าฟันเฟืองนะครับ หลังจากมาที่ตั้งค่าเสร็จปั๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาที่คำว่าทั่วไปนี่นะฮะทั่วไปให้คลิกคำว่าทั่วไปนะครับ หลังจากคลิกคำว่าทั่วไปเสร็จปั๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาคลิกคำว่า ถ่ายโอนหรือ Reset iPad นะครับนี่ตรงนี้นะฮะถ่ายโอนหรือ Reset iPad นะครับ นะมันจะมีขึ้นมาทั้งหมดอยู่ 3 เมนู คือเมนูเริ่มต้นการ Reset แล้วก็ลบข้อมูลและการตั้งค่าทั้งหมด ให้มาคลิกคำว่า Reset ตรงนี้นะครับ คลิกคำว่า Reset นะฮะ หลังจากคลิกคำว่า Reset เสร็จปั๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะมันจะมีเมนูให้เราขึ้นมาเยอะแยะเลย ให้เพื่อนๆมาคลิกคำว่า Reset การตั้งค่าทั้งหมดนะฮะ Reset ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่รหัส พินของเราเข้าไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีรหัสพินนะครับ ก็ใส่รหัสพินเข้าไปนะครับ โอเค ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะรหัสพิน หลังจากใส่รหัสพินเรียบร้อยเสร็จปั๊บเรียบร้อยมันจะขึ้นคำว่า reset การตั้งค่าทั้งหมด การทำงานนี้จะ reset การตั้งค่าทั้งหมด แต่ข้อมูลหรือสื่อจะไม่ถูกลบ นั่นก็หมายความว่ามันจะ reset ในระบบของ iPad แต่ว่าพวกข้อมูลการตั้งค่าของเรายังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ส่งผลกระทบอะไร เพื่อนๆก็กดคำว่า reset ได้เลยนะครับ reset ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับลองดูว่า เครื่อง iPad ของเราเนี่ยยังทำงานได้ปกติไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า reset เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าเครื่องของเรามันยังทำงานเหมือนเดิม มันยัง hang เหมือนเดิม มันยังค้างเหมือนเดิม ตรงนี้ก็คงจะต้องอาศัยศูนย์บริการนะครับ เพื่อนก็สามารถเข้าไปสู่ศูนย์บริการนะครับของ iPad ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามชมและอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับช่องของทางครูต้อยสอนออนไลน์ เพื่อที่จะมีคลิปดีๆ ตรงนี้นะครับมาฝากเพื่อนๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ